โอเค
จดสคริปต์ก่อนไหม
จะ skip ไม่ทันแล้วกูกดอ่านแล้วเอาสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมากับ channel ของผมนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกม Left โฟร์ Dead สอง กับคุณโก้นะครับอันนี้คุณคุณโก้คุณโก้มาเล่น <laughs> อันนี้ครับโอ้โหเป็นอะไรที่อะไรระยำมากนะเมื่อกี้ดูเขาเล่นมา ก็อยากรีวิวไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะ วันนี้เราจะมาเล่นด่าน The Paris เล่น
โค้ชอยากโชว์เกนก็บอก
<laughs> นี่มาเล่นด่าน The Paris ครับแล้วเราจะไม่เล่น normal ครับ เราจะมาเล่น Advanced นะครับ
นี่แอกวานด้วย
แต่ Advanced ครับ random ไปเลยครับ start game มาดูกูว่าจะตายเมื่อไหร่นะ เป็นด่านที่ยากที่สุดในในเกมนี้แล้วนะครับ ด่านสุดท้ายไอ้เหี้ยโคตรยากอ่ะ จริงๆ
แน่นอน
พูดจริงๆ อ่ะ
จริงๆอะ
จริงดิโห ใครลองเล่นเนี่ยด่านปารีสครับ
เรือหรืออะไรครับ
เรือดิมันมัน ต้องเป็นเรือเลยมึงมึงเห็นเป็น
Thanks, Virgil.
รถหางวะมันเรือหางยาวหรือไง
You stay safe, brother.
มันต้องเป็นเรือครับ
วันนี้พวกมันมารอ อะไรกันครับ
We've been through hell getting here.
ผมไม่ผมไม่ทราบอ๋อกูได้กูได้เป็นอีตุ๊ดว่ะ
Now we at the last mile. Let's make this count.
ต้องเลือก อาวุธก่อนไม่เอา
เฮ้ยไม้พองตำรวจเนี่ย
ไปทุกเอาอะไรดีวะเบสบอลกับอะไรคุณจะคือเลือกอะไรครับ
ไม้ตำรวจยาม
ตำรวจยาม ตำรวจยามมันคือไม้เหี้ยอะไรวะ
ไม้รปภ
ไม้เราพอโอเคเฮ้ยเชี่ยอะไรวะโอ้โหเครื่องบิน อือหือ
แม่งแรงจริงเลย
อือหือยังไม่ฟันเหี้ยเลยเนี่ย
ไม่เข้าครับ
ไม่เข้าก็โอ้โหกูเอาไม้เบสบอลดีกว่าครับกูไม่เอาแล้วโหกล่าวอะ ปล่อยเพื่อนเผชิญชะตากรรมยิงไปนะกูก็ นั่งอยู่ไปอยู่ข้างหลังแล้วแล้วก็ปล่อย
ตาตอนนี้ไม่มีเหลือ
<laughs> โชเกียนครับโชเกียน โชเกียน Left โฟร์ Dead สองโอ้โห โอ้เอามินที่อะไรฮะ
เออ
โอ้โหเอาไม่โดนนี่ฮะอืมโอ้โหไอ้เหี้ยโคตรโหดอะ
เอายังไง
Advanced นี่ว่ะกูลืมไปกูเล่น Advanced แล้วทางไปไหนวะ กูหลงทางแล้วไอ้เหี้ย
ทาง
<laughs> ป่าผิดทางไอ้เหี้ย
ต้องลุยครับ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
แจ็คพอตครับ
แม่งแจ็คพอตแตก โคตรแรงอะมึงดูดิมึงดูเลือดกูดิ
เกือบตายครับ
ไอ้เหี้ยเลือดสีเหลืองแล้วอะโคตรแรงอะโอ้โหแจ็คพอตแตกครับ
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยเหรอวะโอ้ยไอ้เหี้ยทำไมกูมองไม่เห็นวะโอ้โห โคตรโหดอะ
แค่ก็โหดจริงโดดดาว
เดา ไอ้เหี้ยชักเมากลางหน้าเลยเอ้ยมึงกูเป็นกูเป็นผู้หญิงนี่ว่ะไอ้เหี้ยกูว่ามึงชอบกูแน่เลยว่ะ ไอ้เหี้ยเลือดเหลืองไอ้สัตว์ปวดขี้เนี่ยไอ้เหี้ยจับท้องแล้ว
ไม่ไหวครับ
Smoker อีกแล้วอะ
มันชอบโมกเหรอครับ
ใครใครใคร ครับโอ้โห
I should probably save this for you.
ขอบคุณมากครับโอ้โหคุณมีน้ำคุณมีน้ำใจอุ้ยกีตาร์ไอ้เหี้ยกีตาร์
ได้ฮีโร่หรือเปล่า
โอ้โหกีตาร์โอ้โหโหดกว่า
ได้ฮีโร่หรือเปล่า
ไอฮีโร่ครับไม่สนใจกูลงไปบู๊แล้ว
วาดหน้าเลยครับ
เอาไม่โดนไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้โหอุ้ยอ้าวเป็นเหี้ยอะไรง่วงนอนเหรอ
อ๋ออืม
เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
อ๋อเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยผีน้ำว่าวผีน้ำว่าวครับผีผีแฟบเหรอผีแฟบเหรอไอ้เหี้ย
เป้า จะเป้า แป๊บ
เฮ้ยเชี่ยใครวะ มันตบโคตรแรงเลยอ่ะ อือหือหัวแตกไปหัวแตกไป ไม่ต้องมา กูกีตาร์นะเว้ยกูชาวล็อกกูชาวล็อกนะจะไอเชี่ยนี่โคตรอึดอ่ะกูจำได้
ชาวล็อก เฮ้ย ใส่หมวก
โคตรอึดอ่ะเนี่ย อ๋อตายง่ายใช่ไหม
ตำรวจนี่หว่า
ตอนนี้กูไปเล่นที่ร้านเกมยังโคตรอึดอ่ะอือหือไม่ใช่น้อยๆ ใจเย็นๆทีละคนไม่ต้องขอลายเซ็นกูกูไม่ใช่ดารา ไม่ต้องมาเอื้อมมือใส่กู อืมเหี้ยอืมอืม เฮ้ยใจเย็นนะโอ้โหคุณรีบเหรอเนี่ยฮะ คุณเป็นแฟนแฟนรายการผมใช่ป่ะโอ้โหขอบคุณมากครับที่
ดาบ
ขอบคุณมากที่คอยติดตามแล้วก็คอยโพสต์กวนตีนให้กูนะฮะ อ้าวมันก็มาทีให้กูไปคนเดียวอ่ะได้ไปคนเดียวก็ได้
จะง้อยครับ
Reloading.
สวัสดีครับส่วนหงอคง headshot อืมเปิดประตูเข้าไปมีเหี้ยอะไรครับ
อ่าทำลายแฟบอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยกระทะดีกว่าเฮ้ยไอเชี่ยนี่อืมเหี้ยอะไร
กระทะเหล็กหรือเปล่าครับ
กระทะ กระทะแน่นอนครับดูอย่างนี้กระทะแน่นอนครับทอดไข่เจียวน่าจะได้นะครับ อร่อยกันเลยทีเดียวเฮ้ยเชี่ยอืมมาร้องเหี้ยอะไร
Reloading.
ได้แต่ดีได้ชาวล็อก อ้าวตันนี่หว่าทางไหนวะ
ครับ
<laughs> กูลืมทาง
อย่าลอกเลยครับอย่าลอกครับ
กูลืมทางออกทางนี้ทางนี้เปิดประตูครับเรียบร้อยครับ
Reloading.
ร้องร้องทำควยเลย นี่ครับ ไม่ธรรมดาครับโอ้โห headshot ไปโอ้โห
โอ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยอย่าเกรียน headshot ไป headshot ไป
Don't shoot that cop.
อืม เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ่ารถล้อครับ
ยังยังยังมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องยิงเอง วันนี้ก็ถึงจะมันโอ้โหไม่ได้ครับเราต้อง hardcore ครับ
ขอชาวล็อกเนี่ย
อืม hardcore ครับต้องชาวล็อก
ชาวล็อก
โอ้ยเชี่ยแล้วครับวิ่งเข้าบ้านเอาบ้านผิดทางไอ้เหี้ย
ครับ
ทางนู้นทางนู้นทางทางนู้นครับ อือหือ
ลิงนะครับ
แม่งลิงแน่นอนครับโอ้โหแจ็คพอตแตกครับอือหือไม่ตาย
ตายหรือเปล่าครับ
ไม่ตายเอายิงไม่โดนยิงไม่โดนเรียบร้อยครับ
Look out now!
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ผีน้ำว่าวครับเข้ามาเข้ามาแล้ว อ้าว
เอาปิดครับ
เรียบร้อยครับตอนนี้ครับเราเราปล่อยคนนอกๆเขาไปชนชะตากรรมนะครับ
ครับ ตายแล้ว
อย่างอ่ะไอเชียนอนจริงด้วยว่ะ เฮ้ยเราไม่ช่วยเขาหน่อยโอ้โห เขาไม่ไหวแล้ว เขาปวดขี้ครับตอนนี้ ตอนนี้ครับโอ้โห รีบรีบรีบช่วยคุ้มกันโอ้โหอะไรเนี่ย
รีบเข้าบ้านครับ
โอ้แม่งเลือดแดงกันหมดเอาทิ้งกูอีกเฮ้ยทิ้งกู
เรียบร้อยครับ
อย่าทิ้งกู โอ้โห ดูแม่งทำ
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
โอ้ยแย่
อุตส่าห์ออกไว้ช่วยแม่งทิ้งกูเข้าบ้านเฉยเลยโคตรกวนตีนอ่ะ
I'm really screwed.
โอเคครับผ่านไปกับ mission แรกนะครับไอ้เหี้ยโอ้โหอะไรอ่ะอ๋อใช้มีดฆ่าซอมบี้ คะแนนสูงสุดไม่มีใครใช้มีดเลยอ่ะไม่ใช้ปืนกันหมดเลยกาก
พลังมากครับ
กาก
I'm not dying
<laughs> ไม่ใช่มีดมีดกีตาร์ด้วยโอ้โห
อุ้ยอุ้ย มันยิงเลย
ไม่รีรอที่จะแบ่ง ปันครับกูกูไม่แบ่งปันใครเลยครับตอนนี้เอา
Grabbing a shot.
ตัวรอดเป็นยอดดีครับ
I know one thing. I'm grabbing pills.
Ah.
เก็บครับ
All right, now I'm back.
Always use these.
ไอ้ทำไมเด็กไม่ซ่อมวะ มึงยืนทำเหี้ยอะไรเนี่ยปวดขี้มึง
Gotta quit moving so I can heal you.
เฮ้ยมึงดูหน้าดิ ดูหน้าแม่งไม่ไหวแล้ว
<laughs> ไม่ไหวแล้วกูรักตัวเอง
กูไม่ไหวเลยไอ้เหี้ยทำหน้า อุ้ยนี่ไงไปบอมไม่มีปูวะ
Fix me up real good.
ต้องการปูอ่ะ
พี่ปูระเบิดขวดยังไม่มา
ปูแม่งรอเหี้ยแล้วไปเลยครับอือหืออือหัวแตกไปอืมอืมอืม อุ้ย เฮ้ยเหี้ย reload เหี้ยอะไรเนี่ย อุ้ยตบกูทำไม ที่หายกระสุนหมดแบบ
Hey, I'm reloading.
Advance ครับเป็นอะไรที่
Reloading.
hardcore มากครับ โอ้โหทำไมมันเยอะจังวะ แล้วกูเล่น hardcore เอ้ยไม่ใช่ผิดอัน ไปเลย
Grenade!
คุ้มป่าวะ ไม่เป็นไรในบ้านมีอัน
Those zombies are wearing armor?
นาฬิกาหรือเปล่า
ไหนวะ
Reloading.
ชั้นสองอะ
Reloading.
ชั้นสองขึ้นไปทำเหี้ยเอ้ยอะไรวะ อ่าไวอาก้า
Grabbing a shot.
นาฬิกา
ชั้นสองมีเหี้ยเหรอ
ยาบ้าหรือเปล่าครับ
ตันครับสโม Smoker แน่นอนอื้อหือเต็มเต็ม
โดนมอกอะ
ผีน้ำเบ้าครับโอ้โห
โดนมอกไปทีครับ
ผีน้ำเบ้าอยู่ไหนวะ ไปไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นผีน้ำเบ้าไอ้สัส ไปไหนแล้ววะเฮ้ยปุ๊นี่ไงปุ๊เจอแล้ว
เดี๋ยวพี่ปูระเบิดขวดครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งปาเหี้ยยังยังยังไม่ ปาปีนี้ไอ้เหี้ยเลยนะ
We can cut through this park.
เฮ้ยโอ้โหแจ็คพอตแตก
ไม่ทันแล้ว
โอ้โหมึงก็ยืนดูกูเฉยเลยนะ เออโอ้โหเลือดกู
Molotov.
โอ้เลือดกูแดงแล้ว ครับ
Now don't waste this by getting pounced on or
โอ้ ไม่ต้อง
โอ้พี่อ้วน
something.
ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันโหกูมีผู้หญิงคนเดียวไม่ต้อง
Sting a bit.
ลงแขกกูก็ได้
Oh, all better now.
โหรีบเหรอ
ได้ทุกคนครับ
ได้ทุกคนเออจัดให้ทีนี้คืนคืนละคนนะ
Get her.
นี่ไงอือหือมึงเหรออืมนอนไป อืมเอ้ยอะไร
Reloading.
นี่ไงมึงต้องนอนอะไรเนี่ย
เอาโป๊ไปใช้ก่อนดีกว่ามั้ง
Boomer bile here.
เก็บปูใช้กับบอสดีกว่าเฮีย เดินไหนวะกูลืมไอ้เหี้ย
อ่าลืมเลย
เฮ้ยเสียงวิทย์ ไม่นอนเหรอ
เดี๋ยวเข้าไปดิในดงดงป่าเข้าไปเลย
เรื่องไอ้สัสอ้อมไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
โอ้
หลงดิ
ใจไม่พอนี่หว่า
ใช่ครับกูไม่ใจกูพวกเล่นแอควาน เฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
Charger!
Charger
โอ้ยแจ็คพอต
แจ็คพอตแตกอืม
โอ้ย
อืมนี่ไงเต็มเต็ม ไม่สนใจใครแล้วครับกูไปเอา Smoker ดูด ใครวะไหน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 วะมึง Smoker เหรอกูยุ่งเชี่ย
แล้ว
โอ้โหแม่งกากอ่ะ อืม
Reloading.
แม่งใจโต๊ะจริงๆ
Reloading.
แม่งตุ๊ดไหวเฮีย
เลย
โอ้ย เฮ้ยอะไรเสียง Hunter ทางไหนวะ
เอาแล้วโดนเลย
ไม่ใช่
Hunter! Reload.
ไม่ใช่ นี่ไงโหอืม หัวแตกไปอือหือ อือหือไม่ต้องมามาจะหลอยตูดเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงเพื่อนกูโดนแล้วอืมเรียบร้อยครับ
Look out!
เข้าบ้านเข้าบ้าน
อะไร
Reload.
อะไร
Reloading.
ขอลายเซ็นกูเหรอ เออเอาใหม่ครับนี่ลูกซองไม้
แรงกว่าเดิม
ลูกซองไม้นี่กูชอบมากๆเฮ้ยมึง อ๋อนี่
มีใหม่เรื่อยๆ
Hey, I'm reloading.
ลูกซองนี่ลูกซองเหล็ก อืมไม่ต้องตบกัน
เข้าบ้าน
เฮ้ย Smoker แตกไปสัตว์ เฮ้ยอันนี้ดีกว่า ใช้ก่อนครับ วางระเบิดไปแล้วเอาไปบอมกูเหรอเนี่ย สองตัว โคตรคุ้มไปเหี้ยจริงๆ พิวเฮ้ย ระเบิด
Bile jar here.
ตรงนี้มันต้องเจอแทงแน่นอนครับไอ้เหี้ยอะไรลงมาวะน่ะ
ขยะ
เนื้อคน
There's a two-way.
นึกว่า ขยะ
เออตรงนี้มีพิวจำได้นี่ไง โดดยิงเลยโอ้โหโหดกูล็อก กูล็อก เฮ้ยมาจริงด้วยว่ะแทงมาจริงด้วยปล่อยกูก่อน ปล่อยกู เฮ้ยไปบอมนี่ไงเอ้าไอเชียเด็กไอ้ อะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห
ตายอย่างอนาถครับ
นอนอือหือ กูเพื่อนกูก็นอนนอนสองนอนสาม เอ้ย
เหลือหน้านี้กับหน้านี้อ่ะ
เอ้ย แม่ไอเชี่ยเอา
ไม่มาช่วยอ่ะ
ไอเชี่ยเอาไปไหนแล้ววะโอ้
หน้านี้
ไม่รอดแน่นอนครับโอ้โห โอ้โอ้แม่งไม่ตายเลยนะ
ตายอย่างอนาถครับ
โคตรยากอ่ะโคตรอึดอ่ะเออโอเวอร์ เออตาย
ตายอย่างอนาถ
ไอ้เชี่ยตายโคตรยากอ่ะกูว่าแล้วต้องเจอแทงไอ้เชี่ย
จุดจบ